สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai พามาเลาะริมทะเลนะคะ พามาชมบรรยากาศนะคะ เรือลากนะคะ เรือลากจูงมีทั้งเรือสินค้า และก็เรือบรรทุกสินค้า ฝั่งที่เห็นนั่นก็เป็นฝั่งเกาลูนนะคะเพื่อนๆฝั่งเกาลูน เห็นไหมนี่ก็เรือบรรทุกสินค้าแต่ไม่มีสินค้ามีแต่เรือว่างเปล่าว่างเปล่านะคะเพื่อนๆ ลำใหญ่มาก เห็นไหมเห็น มีเรือลากจูงด้วยค่ะนะคะเพื่อนๆเรือลากจูง คงจะไปส่งสินค้านะคะ หมดและใกล้จะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เรือ ดูเหมือนจะว่างเปล่านะคะเพื่อนๆทางนู้นทางนี้ก็เป็นเรือบรรทุกสินค้านะคะ เห็นปะ เอาแข่งกันไปเลย แข่งกันไป ไปนู่นและเรือลากจูงเพื่อนๆ คู่นี้เป็นเรือลากจูงนะคะ ไม่ทราบว่าลากอะไรไปนะคะเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งเกาลูนนะคะเพื่อนๆ เรือเปล่าจะวิ่งเร็วกว่าเรือ บรรทุกสินค้านะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เรือสินค้านี่จะวิ่ง ช้าคงจะหนักมากเพื่อนๆเรือเปล่าไปรีบนำเลี้ยวไปเลย นำริ้วเรือบรรทุกสินค้าไปเลยนะคะเพื่อนๆ ลำนี้คิดว่า ไม่ทราบไปไหนนะคะ ไปหมาเก๊าเหรอ ไม่ทราบว่าไปไหนนะคะเพื่อนๆ ไม่ทราบว่ามุ่งหน้าไปไหนนะคะ บรรทุกผู้โดยสารไปขึ้นท่าไหนไม่ทราบนะคะเพื่อนๆ สวยดีสวยดี สีแดงสวย พามาเลาะชมบรรยากาศนะคะ ริมทะเลชมวิวทิวทัศน์สวยๆนะคะเพื่อนๆ นอนไปโน่นและเรือบรรทุกสินค้าเพื่อนๆ ลำนี้ก็ไม่ทราบว่า ไปไหนนะคะเพื่อนๆ เป็นเรือรับส่ง ข้ามเกาะเหมือนกันแหละค่ะเพื่อนๆแต่ไม่ทราบว่าไปไหนนะคะ เป็นเรือสีขาว เสียงเรือวิ่งดังมากเลยสีแดงไม่ทราบจะไปไหนนะคะ มีทั้งสีแดงสีน้ำเงินเลยนะคะเพื่อนๆ Yuk Thai พามาเลาะริมทะเลนะคะเพื่อนๆ ชมวิวทิวทัศน์ฝั่งเกาลูนนะคะ ฝั่งโน้นเป็นฝั่งเกาลูนนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง Hong Kong นะคะเพื่อนๆ ลำนี้มาจากมาเก๊านะคะเพื่อนๆ โกไทย สีน้ำเงิน เข้าลำฝั่งฟ้า ลำนี้มาฝั่งโน้นไปนะคะเพื่อนๆ สีแดงไม่ทราบว่าจอดทำอะไรนะคะเพื่อนๆ ไม่ขับไปไหนนะคะ จอดอยู่กับที่นะคะ จอดอยู่กับที่ เรือเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ทราบว่าไปไหนต่อไหนกันนะคะเพื่อนๆ ลำนี้ก็ไม่ทราบไปไหนนะคะ ชมเรือสวยๆนะคะ สีสันมีทั้งสวยๆทั้งนั้นเลยเรือเพื่อนๆ แต่จริงๆลำใหญ่นะคะ เข้าไปมีทั้งแอร์และไม่แอร์นะคะ ภายในเรือ ใครอยากนั่งแอร์ก็นั่ง ใครอยากกินลมชมวิวก็ตากแดดเอานะคะเพื่อนๆ มีแต่เรือสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยสีแดงนี่ยังไม่ยอมไปไหน มีแต่เรือไปวิ่งมานะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคนก็จะมานั่งกินลมชมวิวริมทะเลกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยไม่ทราบว่าจะไปไหนนะคะ จอดนานแล้ว จอดนิ่งสนิท Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยๆทำคลิปปังๆนะคะ กันทุกท่านนะคะ ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายสวัสดี